สปาเกตตี้ครับเช้านี้นะครับสปาเกตตี้ สปาเกตตี้แล้วก็ไข่ต้มนะครับสองฟอง นะครับวันนี้มีทานกาโตะนะครับแปดสิบแคลอรี่ หนึ่งขวด นี่ครับอาหารกลางวันนะครับกะเพราเนื้อสับเผ็ดๆนะครับแล้วก็ไข่ต้มสองฟอง นะครับข้าวเที่ยงนะครับข้าวเที่ยง อ่ะนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่าความเปลี่ยนแปลงนะครับนี่นะครับก็คือใส่กางเกงเอวสี่สิบนะครับก็ถือว่า ยังหลวมนะครับวันนี้ใส่เสื้อเชิ้ตไปทำงานนะครับ อ่า นะครับก็ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ จากที่แต่ก่อนนะครับผมใส่เอวสี่สิบสี่นะครับตอนนี้มาสี่สิบแล้ว นะครับสี่สิบแล้วก็เนี่ยประมาณนี้ครับ อ่ะต่อจากตัวเมื่อกี้นะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูไซส์ผมถอดมาแล้วนะครับที่ใส่ตัวเมื่อกี้สีดำนะครับ จะให้ดูว่าไซส์เอวเท่าไหร่นะฮะนี่ สี่สิบนะครับความยาวสามสิบนะครับ นะครับก็ถือว่าไซส์เอวลดลงมาเยอะเป็นพอสมควร นะครับจากเดิมสี่สิบสี่ สี่สิบสี่นี่เกือบคับแล้วนะฮะ โอเคนะครับอันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ตอนนี้ใส่เสื้อเชิ้ตที่เก็บเก็บไว้ได้ละเริ่มได้นะครับ อ่ะโอเคครับเสื้อเชิ้ตผมก็เป็น สาม เอ็กซ์ แอล นะฮะ นะครับตอนแรกเนี่ยครับแล้วนะครับแต่เอามาใส่ตอนนี้เริ่มหลวม นะครับเดี๋ยวก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับร่างกายนะครับว่าตอนนี้น้ำหนักลงปลาเอ่อมีความเปลี่ยนแปลงยังไงนะฮะ อ่ะ สวัสดีครับวันนี้ก็ออกมาปั่นจักรยานนะครับตอนนี้ หกโมงเย็นนะครับภาพสั่นนิดนึงนะ โอ้โหไม่นิดนะครับภาพสั่นมาก นะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับ ก็ เข้าวันที่ยี่สิบสามนะครับในการลดน้ำหนักนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สะพาน คลองบางลำพูนะครับ นะครับปั่นมาถึงปลายทางแล้วนะฮะตอนนี้ นะครับด้วย ระยะเวลายี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวเราจะ รีบปั่นนะครับวันนี้นะครับมีไปเข้าเวรนะครับนอนเวร นะครับก็เลยต้องรีบมานิดนึงนะครับวันนี้ นี่ครับมาดูบรรยากาศกันนะครับ ลมลมลื่นนะครับวันนี้นะครับก็ เป็นวันฝึก ปล่อยมือนะครับวันแรก นะครับแต่ว่าเนื่องด้วยจาก การปล่อยมือเนี่ยผมเคยปล่อยมือในจักรยานคันสมัยเด็กๆนะ นะครับผมก็เลยค่อนข้างที่จะมีเทคนิคนะครับตอนนี้ก็เลยปล่อยมือทางตรงได้แล้ว นะครับแต่ทางเลี้ยวยังไม่ได้นะครับแต่พอทรงตัวได้แล้วนะครับแป๊บๆนะฮะ นะครับก็โอเค นะครับเดี๋ยวรอรถไปนิดนึงนะครับ ก็เป็นรถ บรรทุกรถไถข้าวนะครับรถเกี่ยวข้าว นะครับอ๋อไม่ใช่รถไม่ใช่รถเกี่ยวเนาะนี่ครับรถไถเนาะ นะครับ นี่ครับก็ มาสูดโอโซนนะครับโอโซนบริสุทธิ์นะช่วง เอ่อที่มาปั่นนะครับก็เป็นเขตไม่ได้เขตชุมชน นะครับ เป็นท้องนานะครับพื้นที่สวน ซะส่วนใหญ่นะครับก็เลย ได้อากาศที่บริสุทธิ์นะฮะ นะครับแล้วก็มาดูวิวนะครับพระอาทิตย์ตกทุกวันเลย นะครับตอนนี้หกโมงกว่าๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะปั่นต่อ นะครับเมื่อกี้ลองถ่ายระหว่างทางแล้วมันสั่นมากเลยก็เลยไม่ถ่ายเนาะ นี่ครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะปั่นต่อเลยนะครับวันนี้จะเก็บให้ได้สัก วันนี้รีบเนาะ เอ่อผมว่าน่าจะปั่นถึงทุ่มหนึ่ง นะครับทุ่มหนึ่งอยู่ชั่วโมงเดียวนะครับน่าจะได้สักหกร้อยถึงเจ็ดร้อยแคลอรี่นะฮะวันนี้ นะครับน่าจะได้อยู่ นะครับเดี๋ยวเราลองดูนะฮะว่าจะได้ถึงไหมชั่วโมงกว่าๆนิดๆนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปปั่นต่อเลยครับผม นี่ครับก็จะให้ดูนะครับว่า เรามาปั่นตอนเย็นนะครับก็เห็นพระอาทิตย์ตกทุกวันเลยนะครับนี่ นะครับวิวสวยงามมากนะครับ อ่ะครับวันนี้นะครับก็เดินทางมาอยู่เวรเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะอัดวิดีโออีกทีนึงนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับเข้าสู่ช่องพ่อบ้าน STORY นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เข้าสู่วันที่ยี่สิบสาม นะครับผมล็อกแสงนิดนึงนะครับ อ่ะเอาใหม่นะครับวันนี้นะครับก็เข้าสู่วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามเนาะเมื่อวานนะครับบอกผิดนะครับในช่วงสรุปนะฮะ ก็ไปบอกวันที่ยี่สิบสามนะครับจริงๆแล้ววันนี้คือวันที่ยี่สิบสามนะครับ นะครับในการลดน้ำหนักด้วยการควบคุมอาหารและออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงว่าวันนี้เลยนะครับ ว่าผมได้ทานอะไรไปบ้างนะครับนี่ผมจะเปิดดูนะฮะ นะครับสำหรับมื้อเช้านะครับมื้อเช้าผม ได้ทาน สปาเกตตี้นะครับ อันนี้มันไม่มีเป็นสปาเกตตี้ของผมมันเป็นผัดกับไข่นะครับ ผมก็เลยเลือกสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศกุ้งนะครับก็ใกล้เคียงนะครับอยู่ที่สองร้อยหกสิบห้านะครับเพราะว่าที่ผมทานไปไม่เยอะนะครับนิดเดียวนะครับในส่วนของสปาเกตตี้เนาะแล้วก็ไข่นะครับเมื่อเช้าก็ต้มไข่ไปสองฟองนะครับรวมแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบสี่แคลอรี่นะครับ นะครับ หลังจากมื้อเช้าเสร็จนะครับวันนี้นะครับมีงานนะครับแล้วก็นั่งประชุมกันจนถึงเที่ยงเลย นะครับมาดูอาหารเที่ยงกัน นะครับอาหารเที่ยงของผมก็เป็นข้าวผัด กะเพราเนื้อนะครับ หกร้อยยี่สิบ แคลอรี่นะฮะ วันนี้ต้องบอกว่าผัดสั่งมาผัดเหมือนกับเอ่อคั่วกลิ้งนะครับ คล้ายๆกันเป็นคั่วแห้งนะครับ แล้วก็ เอ่อสั่งเผ็ดๆมาโหแทบตายนะครับ ต้องวันหลังต้องสั่งแบบไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะครับ เอาปานกลางเนาะ วันนี้รู้สึกว่าผัดกับพริกแห้งด้วยนะครับ ก็เลยเผ็ดร้อนเลยนะครับ ทานน้ำไปเยอะเลยนะครับ วันนี้ แล้วก็ มีในส่วนของ กาแฟดำนะครับ ช่วงเช้าผมลืมบอกไปช่วงเช้ากาแฟดำก็ศูนย์แคลอรี่นะครับ แล้วมันเผ็ดหนักนะครับ ผมก็เลยกิน ดื่มนะครับ กาโตะนะครับ กาโตะเป็นรสสตรอเบอรี่หนึ่งขวดนะครับ แล้วก็กาโตะรสลิ้นจี่หนึ่งขวดนะครับ ตกแล้วมันขวดละแปดสิบนะครับ ก็เป็นหนึ่งร้อยหกสิบแคลอรี่นะฮะ นะครับ แล้วก็มี อ่ะเดี๋ยวนะครับ ไข่ ไข่ตอนเที่ยงอีกสองฟองนะครับ ไข่ต้มอีกสองฟอง ก็เป็นอีกหนึ่งร้อยยี่สิบสี่แคลอรี่นะครับ หลังจากที่ผมทานแล้วนะครับ ไม่ได้ทานเลยเลยนะครับ หลังจากมื้อเที่ยงแล้วนะครับ เราทำ ไอ เอฟ ยาวเลย ไม่มีอะไรตกถึงท้องเลย หลังจากช่วงตอนบ่ายโมงนะครับ ผมทานช่วงบ่ายโมงนะครับ วันนี้ทานข้าวสายนิดนึงนะครับ พอดีสั่งข้าวแล้วนะครับ เอ่อ มันมาสายนิดนึงนะครับ ข้าวมาสายนิดนึง ก็เลยทานไปช่วงบ่ายโมง แล้วก็ไม่ทานเลย ช่วงเย็นนะครับ ก็ออกไปปั่นจักรยานตามปกติ ออกกำลังกายนะครับ ปั่นจักรยานนะครับ ช่วงเย็นนะครับ วัดจากตัว Google Fit นะครับ เอ่อ ผมวัดได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด แคลอรี่นะครับ แต่ทีนี้นะครับ ผมลืมกด เอ่อ ไปกดหยุดนะครับ เพราะตอนช่วงจังหวะพักในบูบนสะพานเนาะนะครับ จังหวะลงมาประมาณ ห้า นาที หก นาทีนะครับ ก็ตีเฉลี่ยแล้วตามเป้านะครับ วันนี้ตั้งเป้าไว้ว่าจะปั่นให้เผาผลาญอยู่ที่ หกร้อย กว่าๆนะฮะ ผมก็ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เนี่ย บวกกับช่วงเวลานั้นน่าจะได้พอดี หกร้อย กว่าๆนิดๆนะครับ หกร้อย แคลอรี่ นะครับ ปั่นไปชั่วโมงกว่าๆนะครับ วัดจากตัว Google Fit นะครับ ชั่วโมง สิบ นาทีได้นะครับ ถ้ารวมกับช่วงที่ลงจากสะพานเนี่ยเนาะนะครับ ที่ไม่ได้อัดนะฮะ ชั่วโมงกว่าๆนะฮะ เออ วันนี้นะครับ เรามาดูรวมแคลอรี่กัน แคลอรี่ทั้งหมดนะครับ จากปริมาณอาหารนะครับ ที่ทานไปก็เป็น หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม แคลอรี่นะฮะ แล้วก็มี รวมจากการเดินด้วยนะครับ วัดจาก Google Fit นะครับ เดินของวันนี้นะครับ เดินน้อย วันนี้เดินน้อยอยู่ที่ สองพัน ตีมา สามพันเก้า นะครับ สามพันกว่าเก้านะครับ รวมกับการปั่นจักรยานก็เป็นพอผ่านไปทั้งสิ้นนะครับ หกร้อยหกสิบ นะครับ อันนี้ยังไม่รวมในที่ผมไม่ได้กดอัดเนาะ น่าจะเป็นประมาณสักประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ ห้าร้อย เอ้ย หกร้อยแปดสิบ หกร้อยเก้าสิบ นะครับ แคลอรี่นะครับ ก็ถือว่าวันนี้ยังเหลือแคลอรี่ในการรับประทานอาหารได้อีก หกร้อย กว่านะฮะ แต่ว่าเราไม่ทานแล้ว ในส่วนนี้เรา รวมไปกับการลดน้ำหนักเลยนะครับ อ่านะครับ วันนี้นะครับที่ทานไปยังไม่ถึงเกณฑ์นะครับ เป็นในส่วนของคาร์โบไฮเดรตนะครับ ยังทานไม่ถึงนะฮะ อ่าโปรตีนเกือบถึงนะครับ สี่สิบห้าต่อห้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็ไขมัน ไขมันก็ยังทานน้อยอยู่นะครับ แต่ว่ามันน่าจะรวมกับส่วนของไขมันในส่วนของเอ่อที่ผัดสปาเกตตี้ด้วยนะครับ มีไขมันอยู่นะ อ่าก็วันนี้นะครับทำได้ตามเป้า นะครับในการกินอาหารและการออกกำลังกายนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ น้ำหนักลงมาที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยสาม เอ้ย หนึ่งร้อยสิบสามจุดเก้า นะครับ บอกผิดนะ ขอโทษด้วยนะครับ หนึ่งร้อยสิบสามจุดเก้า นะครับ วันนี้น้ำหนักก็ลงอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ผมปั่นจักรยานผมกลับมาผมลองชั่งน้ำหนักดูนะครับ เอ่อ มันประมาณ หนึ่งร้อยสิบสามจุดหก นะ แสดงว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะต้องลงมาอีกนะฮะ แต่ช่วงนี้นะครับ ต้อง ต้องอยู่ในช่วงของการ ดึงไขมันมาใช้นะครับ ในเมื่อมันใช้ เอ่อ ต่อวันไม่พอนะครับ มันก็จะดึงไขมันมาใช้ นะครับ ก็แต่ไม่ได้ทานน้อยจนเกินไปนะครับ อยู่ที่ร่างกายสามารถรับได้ นะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าวันนี้ วันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบสาม ก็ถือว่า เอ่อ เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ นะครับ ก็ข้อมูลนะครับของวันที่สิบ ยี่สิบสาม นะครับ ก็ถือว่า ผ่าน ผ่านเกณฑ์นะครับ ผ่านเกณฑ์ ของเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับ ลดอย่างต่อเนื่อง แล้วก็อย่างที่ผมมีคลิปให้ดูเพื่อนๆดูด้วยเนาะ จาก เอ่อ เดี๋ยวผมพูดก่อนนะครับ กางเกงนะครับ ที่ผมเคยซื้อมันเป็นไซส์ เอว สี่สิบสี่ นะครับ สี่สิบสี่ ที่เคยใส่อยู่เป็นเกงสแล็กนะครับ ก็ วันนี้นะครับ ได้ลองใส่ไซส์ลงมาที่ สี่สิบ แล้วนะครับ ก็ถือว่า อืม ตอนเช้าได้ใส่แล้วมันก็พอดีพอดีเอวอยู่นะครับ แล้วก็ช่วงเย็นมา รู้สึกหลวมลงไปนิดนึง มันอาจจะเป็นอาการยืดของกางเกงนะครับ เพราะว่ากางเกงเป็นตัวใหม่ด้วย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพรุ่งนี้ใส่กางเกงจะเป็นยังไง นะครับ จะลงมาแค่ไหนนะครับ เอวนะครับ ตอนนี้ร่างกายนะครับ เสื้อนะครับ จากที่ เสื้อเชิ้ตนะครับ ใส่แล้วฟิตมากนะครับ ผมก็ไม่อยากใส่เนาะช่วงแรกที่ผมไม่มีอยู่นะครับ ผมก็รื้อมาใส่ เพื่อมาทำงานนะครับ จะได้ดูดีนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ก็พยายามแต่งตัวให้มันดูดีนิดนึง ในเมื่อเราลดน้ำหนักแล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้กับตัวเองนะครับ เรามาใส่ไซส์ที่เราใส่เคยใส่คับมานะครับ แล้วมันหลวมนะครับ เราก็รู้สึกแบบ อืม มันชื่นใจเนาะนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังลดอยู่ด้วยกันนะครับ อ่า นะครับ ที่มาทักด้วยกันเนาะ ผมก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ที่มาลดน้ำหนักด้วยกันนะครับ มาลองนะครับ ทานแบบผมนะครับ เราไม่ได้อดมื้อเช้านะครับ เราไม่ได้อดมื้อเที่ยงนะครับ เราอดมื้อเย็น นะครับในบางโอกาสนะครับต้องบอกว่าในบางโอกาสวันไหนถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆนะครับผมก็จะทานมื้อเย็นถ้าเกิดว่าทานมื้อเย็นเนี่ยแล้วออกกำลังกายด้วยจริงๆแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้ทานในส่วนของที่เป็นสุกี้ไม่ทานหมูกระทะนะครับยังไงแคลอรี่มันไม่เกินแน่นอนแต่ต้องบอกเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าไปทานสุกี้หรือผมอาจจะออกไปทานอาจจะเป็นแอลกอฮอล์ช่วงเย็นนะครับมีสังสรรค์บ้างก็อาจจะแคลอรี่เกินหรือไม่ก็มินเมมินเมอยู่ในเกณฑ์ที่จะเกินไม่เกินนะครับก็ยังถือว่าการลดน้ำหนักยังเป็นไปได้ด้วยดีอยู่นะครับช่วงนี้น้ำหนักลงเร็วนะครับเพราะว่าเราทำการออกกำลังกายหนักผมจะมีพัฒนาการนะครับในการปั่นจักรยานวันนี้ทดสอบนะครับก็ลองทดสอบปั่นด้วยการปล่อยมือนะครับฝึกไปเรื่อยนะครับ skill ในการปั่นจักรยานเราก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยนะครับ อ่าก็อยากจะปั่นจักรยานให้มีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้ก็พยายามเพิ่มอัตราการเผาผลาญมากยิ่งขึ้นแล้วลองดูนะครับแล้วเราจะปั่นไหวไหมอาการที่พบเจอก็คือหลังจากที่เราปั่นได้สักประมาณสักสามร้อยถึงสี่ร้อยเผาผลาญแล้วครับแคลอรี่นะเนาะ มีอาการเจ็บก้นนะครับก็เจ็บก้นก็ลุกบ้างยืนบ้างในเวลาปั่นนะครับแล้วก็ปั่น นะครับช่วงนี้ก็ถือว่าผมปั่นได้สนุกมากขึ้นคือเราปั่นไม่ค่อยได้แบบว่าปล่อยให้ล้อฟรีนะครับปั่นเรื่อยๆปั่นยาวๆใช้การสลับเกียร์ขึ้นลงแทน นะครับสำหรับใครที่กำลังลดน้ำหนักนะครับแล้วก็น้ำหนัก ประมาณผมนะครับประมาณเยอะๆเนี่ยผมแนะนำเลยนะปั่นจักรยานนะครับเป็นการลดน้ำหนักที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่า ปั่นจักรยานเนี่ยมันไม่ได้หนักมากนะครับแล้วก็เราปั่นอยู่ตลอดเนี่ยมันจะอยู่ การเผาผลาญอยู่ในโซนสองซึ่งโซนสองนี่มันดียังไงนะครับวันนี้มาพูดถึงการเผาผลาญโซนสองเนาะ เอ่อมันจะหลังจากที่เราปั่นเสร็จแล้วนะครับพี่เผาผลาญเสร็จแล้วนะครับโซนสองเนี่ยมันจะเผาผลาญ ไปเรื่อยๆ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 จนถึง เวลาที่เรากินข้าวเช้า หรือถ้าข้าวเช้าไม่กินมันก็จะเผาผลาญไปอีกนะครับก็เรียกว่าการทำแบบนี้ก็คือ ไอ เอฟ นะครับ intermittent intermittent นะครับเอ้ยพูดผิดไหมผมไม่แน่ใจ intermittent fasting นะครับนะครับถ้าพูดผิดตรงนี้ก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับก็เป็นการทำ ไอ เอฟ นะครับผมก็เฉลี่ย ไอ เอฟ ไม่ได้หนักๆนะครับ ไอ เอฟ อยู่ที่ สิบแปด ชั่วโมงถึง ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับหรือถ้าบางวันไม่ได้อะไรมากมายจริงๆก็อยู่ที่ สิบหก สิบหก ชั่วโมงก็ สบายๆนะครับพูดว่าสบายๆเพราะว่าเราไม่ได้ปล่อยให้ตัวเองหิวมากนะครับ นะครับถึงเวลาถ้ามันหิว มากจริงๆนะครับ ผมก็ทานอาหารนะครับแต่ว่าเราก็ทานอาหารให้อยู่ในเกณฑ์ที่ เรากำหนดไว้ต่อวันนะครับว่าเราสามารถทานวันนี้ได้กี่แคลอรี่นะครับแล้วก็มีการปั่นจักรยานถ้าวันไหนผมทานหนักๆนะครับผมก็จะรู้เลยว่าวันนั้นนะครับผมจะต้องปั่นจักรยานให้มากยิ่งขึ้นก็คือการเอาออกนั่นเอง นะครับในช่วงนี้นะครับสิ่งที่เราทานเข้าไปนะครับมันจะยังไม่นำในส่วนตรงนี้ไปเป็นไขมันที่สะสมในร่างกายเนาะนะครับถ้าเราปั่นเผาผลาญต่อวันเนี่ยมันก็จะ เผาผลาญไปเองนะครับตรงนี้ก็ เป็นข้อมูลให้สำหรับเพื่อนๆที่กำลังลดน้ำหนักนะครับ แล้วก็ เอ่อทำแบบผมอยู่นะครับ ลองทำดูนะครับ ไม่ไม่ถือว่าเป็นการกดดันตัวเองมากเกินไป เพราะว่าถ้าอย่างที่ผมพูดทุกๆคลิปนะครับ ถ้าเรากดดันตัวเองมากเกินไป เราจะทำได้แค่เดือนสองเดือน พอเราเลิกเห่อการลดน้ำหนัก เราก็จะกลับมากินเยอะเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราควบคุม เรารู้จักการควบคุมต่อวันต่อวันต่อวัน มันก็จะสามารถทำได้ต่อไปเรื่อยๆ แล้วกินแบบปกติไม่ได้กินแบบ เราต้องแบบระเบียบจัดขนาดนั้นนะครับ มันก็จะสามารถทำได้เรื่อยๆ ไม่เครียดไม่กดดันตัวเองด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ลดน้ำหนักนะครับ เรื่องความเครียดนั้นสำคัญ อย่าทำให้ตัวเองเครียดมากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอาการเครียดเนี่ยจะทำให้เรา เอ่อระบบเผาผลาญของเรานะครับ หยุด นะ นะครับ มันเป็นเรื่องของฮอร์โมนในร่างกายนะครับ ที่มันจะผลิตสารออกมา ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีในส่วนของคลิปวิดีโออธิบายทีนะครับ ว่าความเครียดมันส่งผลต่อการลดน้ำหนักยังไง ส่งผลต่อการเผาผลาญของเรายังไง นะครับ วันนี้นะครับผมก็โอ้สิบเอ็ดนาทีแล้ว นะครับ ก็หวังว่าข้อมูลนะครับ วันนี้จะมีเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังลดน้ำหนักแล้วมาลดน้ำหนักด้วยกันกับผมเนาะนะครับ มีประโยชน์ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็เป็นประโยชน์ นะครับ พูดว่าเป็นประโยชน์เยอะเหลือเกินนะฮะก็ อย่างนี้นะครับ ก็คือมันเป็นการพูดกับหน้ากล้องนะครับ บางทีเราก็พูดวนไปวนมาต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ บางคนที่มารับฟังทางช่องพ่อบ้าน STORY ของเรานะฮะ แล้วก็อาจจะงงๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพัฒนาตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ มานอนอยู่เวรนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ทำงานนี่ครับ อุ้ยตั้งกล้องเบี้ยวนิดนึงนะครับ จะเห็นว่าเบี้ยวนิดนึงก็เป็นสไตล์ไป นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดต่อวิดีโอของเมื่อวานนะครับ ในการลดน้ำหนักนะครับ ว่าทานอะไรบ้างทานอะไรบ้าง แล้วก็มีการสรุปแบบนี้ ตัดของเมื่อวานเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะเข้านอนเลยนะครับ ก็เป็นการมานอนเวรนะครับ ไม่ให้เกินวันนี้ห้าทุ่มนะครับ มานอนเวรไม่ให้เกินห้าทุ่ม แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะออกประมาณตีห้าครึ่งนะครับ กลับบ้านเพื่อเตรียมตัวไปทำงานต่อ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เป็นกำลังใจในการรับชมช่องพ่อบ้าน STORY ของเรานะครับ ยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามช่องพ่อบ้าน STORY ของเรานะครับ เอ่อผมก็ ขอรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดติดตามช่วยกดกระดิ่งนะครับ เราจะมีคลิปวิดีโอให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันทุกๆวันนะครับ ในการลดน้ำหนักของเรานะครับ ผมไม่ล้มเลิกแน่นอนนะครับ จากครั้งที่มันผ่านมานะครับ เอ่อผมลดน้ำหนักมามันก็ได้แค่อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ก็ล้มเลิก มีช่วงหนักๆจริงๆที่ลดได้ช่วงถึง เก้าสิบกิโลนะครับ ช่วงนั้นผมทำในส่วนของคีโตด้วย การทานคีโตด้วย แล้วก็เอ่อเล่น body weight training ด้วยนะฮะ ช่วงนั้นเหลือ เก้าสิบหก กิโลแล้ว ตอนนั้น โอ้โห ต้องบอกว่าร่างกาย firm มากนะครับ แล้วผมมันเป็นคนทรงใหญ่ด้วย นะครับ ก็ อยากจะกลับเป็นช่วงนั้นอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ครั้งนี้เป้าหมายเราอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า กิโล ยังไงขอกำลังใจเพื่อนๆด้วยนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ อ่านะครับ วันนี้นะครับขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย นอนหลับฝันดีนะครับ วันนี้ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้ วันลดน้ำหนักวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้ไม่หลงวันแน่นอน วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ โอเคครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ